สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกตามเคยครับ กับบ่าวอ๊อดหนุ่มไทบ้าน มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิธีการสีมะเขือเทศครับ สีเอาเมล็ดครับพี่น้อง นี่คือผลสุกที่เก็บไว้เรียบร้อยแล้วครับ เฮามาเตรียมอุปกรณ์ในการทำการสีกันเลยครับ ตอนนี้แม่กำลังนำถุงมุ้งไปรองในมะเขือเทศครับ ได้เวลาสีมะเขือเทศแล้วครับ ติดตามกันไปยาวๆ เลยครับพี่น้อง ไปกันเลยครับ
สาม
23 สอบ ก็ส่ำ 20 ถุง ใส่เต็มๆ ก็ได้ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเมล็ดของมะเขือเทศครับ ที่เฮาสีออกมาเรียบร้อยแล้วครับ อีกข้างทางหนึ่งก็เป็นเปลือกของมะเขือเทศครับ เสร็จแล้วครับ กับการสีบักเขือของเฮานะครับ นี่นะครับ ป่านี่นะครับ ป่าสีแหล่ๆ นะพี่น้อง สีฟ้ากับสีขาว ก็เฮาใช้เวลาการในสีบักเขือประมาณ 45 นาทีนะครับ ก็เสร็จพอดีพี่น้อง เดี๋ยวพ่อกับแม่ก็จะทำต่อนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นะพี่น้องในการทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับพี่น้อง ไปก่อนครับ